มาดูวิธีการเชื่อมกล้องสามเลนค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สามหกศูนย์ Home นะคะ กดบวกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะสแกน คิว อาร์ Code ที่กล้องได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกดยืนยันค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะ กล้องจะถามขึ้นมาให้เรากดเชื่อมต่อค่ะ แล้วก็รอกล้องเชื่อมต่อนะคะ เมื่อขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะคะ ลูกค้าก็รอสักครู่นะคะ ก็หา Wi-Fi ได้เลยนะคะ หา Wi-Fi ที่บ้านลูกค้านะคะ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้ตัวกล้องนะคะกับโทรศัพท์แล้วก็เราเตอร์วางไว้ใกล้ๆกันนะคะ เพื่อให้เจอสัญญาณเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเจอแล้วก็ตั้งชื่อกล้องได้เลยนะคะ กดต่อไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ค่ะ สามารถเข้าดูกล้องได้แล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ กล้องก็มาแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งหมุนได้เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งหมุนเพิ่มเติม แล้วก็ตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถกดแชร์กล้องได้นะคะ โดยการกดปุ่มการตั้งค่า แล้วก็แชร์กล้องค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อของอีกคนหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็แชร์กล้องให้เขาค่ะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ วิธีการใช้งาน